โกโก้น้อยเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำคนเดียวก็ทำได้
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มามานี่มากินมากินแต่ปอมานี่มา
บรรยากาศช่วงนั้นก็เลยวุ่นวายกันพอสมควรจนกระทั่งลงมาด้านล่างคุณสมคิดเจ้าของบ้านก็มาชี้จุดว่าลูกชายและเพื่อนๆรวมถึงผู้ตายเนี่ยไปนั่งกินหมูกระทะกันหน้าบ้าน
เดินเดินเดินสองขาเดินเดิน
และครอบครัวก็ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนทำแน่นอน
อ่ะเดิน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 
แต่ผู้หญิงฆ่าตัวตายเอง
เดิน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 
ทางท่านพ่อผู้เสียชีวิตจังหวะนั้นไม่พอิใจทีนี้ก็โต้เถียงกันมี
เด นอะไรนี่พอง เดิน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 
อารมณ์เกิดขึ้นนะฮะท่ามกลางชาวบ้านที่มามุงดูเป็นจำนวนมากให้ดูบรรยากาศความวุ่นวายช่วีงนั้นสักนิดหนึ่ง
สวัสด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกันสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้านาย สวัสดีครับเจ้านายเจ้านายสวัสดีครับ อ่านทางปอกินข้าวนี่ลึกนี่ลึกลงรังนี่ โกโก้ ฮ่าฮ่า ยุ่งขนาดเด้อ วิ่งมาแล้ว